แนวเมืองไทย โอ้โห อะไรเว้ย เตือนนี่อยู่ ว้าย
สวัสดีครับ อยู่กับผม NJ Channel ครับ วันนี้เราจะมาสอยมังคุดกันนะ ล่าผีพอก่อนนะครับ หาผีไม่เจอเลยครับ ตอนนี้ก็สอยมังคุดก่อนนะครับ จะมาสอยมังคุดก่อนนะครับ นี่ดูครับ ดูเป็นตัวอย่าง ดูเป็นตัวอย่างครับ นี่ครับ
โอนเรง
มังคุดครับ กินไหมครับ มังคุดครับ
ลูกอ่อนเกิน
โอเคครับ เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้กำลังขึ้นต้นมังคุดเลยนะครับ ดูท่าว่าขาจะไม่สับเดกครับ กำลังขึ้นแล้วครับ ล็อกจริงอ่ะ ดูวิธีการขึ้นต้นมังคุดนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเก็บลูกมังคุดนะครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ไม้ข่อย ไม้ข่อยครับ ไม้ข่อยครับ นัก นัก โอ้ย ข่อยเลย ข่อยเลย ข่อยตามเปล่าเลย <laughs> ข่อยมังคุดแล้วก็ ข่อยมังคุดแล้วก็หนึ่งลูกแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ลูกที่สองครับ ลูกที่สองครับ ซูมนิด ซูมนิด โอ้ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ หาคลิปผีไม่เจอแล้วครับ หาคลิปผีไม่เจอแล้ว พอก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนไม้ข่อยใหม่ครับ ไม้ข่อยมัน อันนั้นมันใหญ่เกินครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ครับ น้องครับ น้องครับ เปลี่ยนไม้ข่อยครับน้อง เอาเลยครับ เอาเลยครับ จะได้หรือไม่ครับ เอาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ มันแหละเม็นเหรอ แบบนี้เดี๋ยวกูขึ้นไปใต้ข้างบนวะ ได้มาหลายลูกเลยครับได้มาหลายลูกเลยครับ4 ลูก
เรียกกินอะไรกันวันนี้
ทำ4 ลูกครับ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ไม่ก็สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไปเร็วไปเร็ว
สไปเดอร์แมนเดี๋ยวไม่คอยสไปเดอร์แมนเดี๋ยวไม่คอยนะ
บ้าไม่รู้ เอออันแบบนี้ปล่อยจ้อยได้
แล้วครับตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นไปด้วยนะครับ ขึ้นมือเดียวครับขึ้นมือเดียวครับ ขอโทษนะครับผมจะขึ้นมือเดียวให้ดูครับ
เราต้องอาตาตัว
ครับขึ้นมือเดียวครับขึ้นมือเดียวให้ดูครับสุดยอดไหมครับ
ตัวประมาณนี้
เดี๋ยวอย่างนั้นวะ ไม่ทุกแล้วทุกเลยก่อน
ขึ้นได้แล้วไหม
แกขึ้นแล้วนะ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ขึ้นมือเดียวก็เท่
ไปได้เตาเหยียบเนี่ย โคตรโอ้ my god
มาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นมาถึงยอดแล้วครับ
ไม่ติดต่อเรื่องขึ้นมงกุฎจะได้ขึ้นมงลงกงกันนะ ลงกงนะก็ลุย
วันนี้เรามาขึ้นมังคุดกันนะครับขึ้นมังคุดนะครับ
คือมึงบอกเวียนไม่ขึ้นตอนนั้นขึ้นได้ไม่กูขึ้นตรงนั้นเปรี้ยวกู
ครับตอนนี้กำลังจะขอยมังคุดนะครับโอ้โหเอาแล้วครับล้วงไหมครับตอนนี้ล้วงไม่ได้นะครับมองไม่เห็นครับ ได้มาหนึ่งลูกนะครับ
เดี๋ยวเรียกคนยิงไหม
ลูกนี้ยังงอไม่ได้ครับนี่อยู่นี่
เดี๋ยวเป็นมือเดี๋ยว
เราขอยไปแล้วครับ ซูมครับซูม
แหม
<laughs> ไม่ได้อีกแล้วครับรอบที่สองก็ไม่ได้นะครับ
เกินมุมวะ
ดูครับดูครับ ขอยมังคุดครับขอยมังคุดครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับรอบนี้ได้แล้วครับ ปิดมาครับหนึ่งลูกครับ ไปต่อครับไปกันต่อครับกันต่อครับนู่น
ตู้เงินกูตุ้งมา กูนั่นตรงนี้กูเงี้ยมันไม่กี่เดิน
ทางซ้ายทางซ้ายครับทางซ้ายครับ
ไม่ก็ได้
ครับทางซ้ายนี่มีประมาณ5 ถึง 6 ลูกนะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งครับลูกที่สองครับ
ไม่มีตกกันลาว
สองครับ ลูกที่สามครับลูกที่สามครับ เลยครับเอาเลยครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับลูกที่สามโอ้โหลำบากมากเลยครับ
เฮ้ยไม่เกาด้วย
ไม่เข้านะครับลูกที่สามครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ไปครับไปครับลูกที่สามครับเข้ามาแล้วลูกที่สาม ครับลูกที่สี่ครับ เข้ามาแล้วลูกที่สี่ครับ ลูกที่สี่หล่นไปแล้วนะครับตอนนี้ตกลงไปแล้ว <laughs> ลูกที่ห้าลูกที่ห้า เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับโอ้โห ลูกที่6ก็ยังมีหนึ่งลูกกับนะ
ลูกดำปึ๊กขึ้น นี่ลูกนี้ด้วยโอ้ดิ
ลูกที่6ครับ ไม่เข้านะครับลูกที่6ไม่เข้านะครับ
ไม่อยู่ในเดียว เก้าเร็ว
ใบไม้บังอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปไหน อันใบไม้บังอยู่
เดี๋ยว
เข้าแล้วครับเข้าไปแล้วครับยังมีหนึ่งลูกครับยังมีหนึ่งลูกครับลูกที่7นะ
อยู่ไหนเอ่ย
ใบไม้บังอยู่
ไอ้โถ
ไปไหนมา ลุ้นไปอีกแล้วตกไปอีกแล้วครับหนึ่งโลครับพี่น้องครับตกอีกแล้ว
โอ้ยจะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะตกใจยี่กูยังน้ำหนักมา แม่ง
อ๋อผ่านได้มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะลงไปอีกครั้งกับไปเอาสอบมาใส่กัน
มึงลงคนนะ
ลงมือเดียวเหมือนกันครับขึ้นมือเดียวลงมือเดียว
ไปเดินเนม ไปเดินเนมไปเดินไหน
ไปดึงน้ำฮะ
นี่ตรงนั้นก็ปล่อยไงที่กูบินไปเลย ซึ่งไม่ต้องตั้งใจบินเลย เพื่อจะ กินหมดกันขึ้นนะ
ไปแล้วได้สอบมาแล้วครับนี่อยู่ตรงหน้าอีกเลย
ได้แล้วมั้ง
ขึ้นไปก่อนเลย
ไม่เป็น
มาแล้วครับขึ้นมาแล้วได้สอบมาแล้วครับ
เดี๋ยว
มาสอบก่อนนะมาสอบก่อน มาสอบอ่ะ ตอนนี้
ล่างบางตัวเปล่าอย่างเปล่ามัน
มี
นี่ทำไมเปล่ายังกลางล่างอยู่เป็นรูเล่นบน
ตอนนี้เราก็ได้สอบมาแล้วครับใส่มังคุดนะครับ ครับเอาละครับสไปเดอร์แนมครับ ดูบรรยากาศครับตอนนี้มืดฝนมากเลยครับดูบรรยากาศครับ ฝนกำลังจะตกแล้วครับ เมื่อกี้มาร้อนมากครับตอนนี้กำลังมืดฝนแล้วครับ
มันโอนกุน
ฝนกำลังจะตกแล้วครับดูบรรยากาศครับ ป่ารกป่ารกต้องใจนี่ป่ายางนี่ <laughs> บรรยากาศฝนกำลังจะตกแล้วครับ มืดฝนมาเลยครับ
ในคลิปหน้าระเบิดอวบด้วย
นะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนยอดนะครับสู่ยอดนะครับ ตะมันสูงๆครับตะมันที่สูงครับ เรียนจบตะมันสูงๆครับ สูงพอไหมครับสูงพอไหมครับตอนนี้
โอ้ย
ยอดนะครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราถึงยอดแล้ว
กูเกินกูขึ้นไม่ได้เลยไม่ตึงไงนาย กูต้องขึ้นกันเย็นไม่กลานขึ้นเลยกูตื้อไม้นี่กัน
ขึ้นมา
ตุน
ตะมันสูงๆครับตะมันสูงๆครับ
สไปเดอร์แนมเมืองต้อย
เป็นแนวเป็นแนว้
โอ
โอ้เป็นแนว
อะไร กูตื้อให้นี่อยู่
เป็นแนวครับ ยิงเยอะเป็นแนวเป็นแนว
บ้าเหี้ย
โอ้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศลมพัดกับอยู่บนสูงลมพัดนะครับ
เออหนูช่วยในกลางๆนี่
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ลมพัดนะครับต้นไม้โยกเยกโยกเยกครับ
นายลงบนนะ
ดูวิธีการลงมือเดียวนะครับ ขึ้นมือเดียวลงมือเดียวอีกแล้วครับ
กูใจมึงนะ
ดูครับ
กูจะมันอยู่
วิธีการลงมือเดียวครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับ อ้ามล็อกเลนแบนครับความสามารถสมควรนะครับ ดูครับ
เพื่อนไปเป็นลงเล่นเรื่อง
มือเดียวครับมือเดียวครับดูครับมือเดียวครับมือนี้ถือกล้องอยู่นะครับ มือเดียวครับ ขึ้นมือเดียวลงมือเดียวครับ มาครับมาแล้วครับโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god รออยู่แล้วครับรออยู่แล้วครับตีนอยู่นี่ครับ แล้วก็ลงตึงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ
ฉันไม่ชอบผู้ชายเด็กดี
โนครับยังมีลิงอยู่หนึ่งตัวครับอยู่ข้างบนครับ มังคุดครับมังคุดครับกินไหมครับมังคุดครับ มังคุดโอ้ฟาลันก็ฟาลันก็โอ้ my god โอ้ my god ฟาลันก็โอ้ my god โอ้ my god เลยครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับนี่ครับมังคุดที่เราได้วันนี้นะครับดูนะครับมีหลายลูกด้วยกันนะครับ ดูเนื้อข้างในครับเนื้อข้างในครับ ดูครับเพื่อนๆดูครับ ดูครับ อร่อย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย